Vlog นี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนภาพวาดลายเส้นให้กลายเป็นวิดีโอสวยๆได้แบบนี้
ทำให้เรานะครับสามารถจัด compose ในวิดีโอที่ถูกสร้างด้วย เอ ไอ เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมด้วย Morph Studio จะเป็นยังไงติดตามชมได้ใน vlog นี้ครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปลองใช้ฟีเจอร์ใหม่อย่าง Sketch to Video กันนะครับผม อ่า มันเป็นยังไง Sketch to Video เราเคยได้ยินแต่ Image to Video Text to Video ใช่ไหม
อ่า
อ่า แต่ตอนนี้เขาสามารถ sketch ภาพแล้วกลายเป็นวิดีโอได้แล้ว
อืม
อ่า แล้วมันดียังไงพี่เต้
ข้อดีของมันเลยคือเวลาเราต้องการภาพให้มี compose แบบไหน อยากให้คนอยู่มุมซ้าย
อืม
อยากให้คนตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดไหนเนี่ย เราก็สามารถสเก็ตแล้วก็ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันได้ภาพที่ตรงกับ compose ที่เราต้องการมากยิ่งขึ้น
ใช่ ผมว่าฟีเจอร์นี้จะเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญในอนาคต เพราะว่า
ครับ
จริงๆ ถ้าเราอยากได้อะไรบางอย่างไว้ซ้าย ไว้ขวาบนล่างเนี่ย
อืม ใช่
ถ้าเราพิมพ์อย่างเดียวเนี่ย เอาจริงนะมันยาก
ใช่
ใช่ไหม เออ แต่ถ้าเราวาดไปเลยว่า เออ มันมีวัตถุนี้อยู่มุมซ้ายภาพ
ใช
มัน่มีวัตถุนี้อยู่ข้างบนอะไรเงี้ย
ขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยกำหนดไปเป๊ะๆแล้วก็มันจะได้ที่ตรงขึ้น
ใช่ แล้ว ใช่ครับผม ซึ่ง เอ ไอ Morph Studio เนี่ยเขาเป็น เอ ไอ ที่ทำเรื่อง text to video แล้วฟีเจอร์อย่าง Sketch to Video เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ด้วยเนาะ
ใช่
ก็เราจะพาเพื่อนๆไปใช้กันวันนี้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Morph Studio เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเนาะ แล้วก็ณตอนนี้ยังใช้ได้ฟรีอยู่
ใช่ครับ
อ่า ก็ไม่จำกัดเนาะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาลองใช้มาทดสอบแล้วก็ให้ feedback กับทางโปรเจกต์นี้กันได้นะครับผม
อืม
ก่อนที่พวกเราจะพาเพื่อนไปใช้งานกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ morph studio dot com นะครับผม อ่า แล้วก็ให้เราทำการ join beta in Discord นะครับ อ่า หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าต่าง Discord แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เต้เนี่ยอัปเดตให้ฟังว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างนะครับผมสำหรับ Morph Studio เนาะ
ครับผม อย่างแรกเลยก็คือฟีเจอร์ใหม่อย่าง Sketch to Video นั่นเองนะครับที่จะให้เราสามารถเอาภาพสเก็ตเปลี่ยนให้กลายเป็นวิดีโอที่มีการเคลื่อนไหวสวยๆได้
อืม
นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้อัปเกรดโมเดล Text to Video ของเขาเนี่ยให้สามารถ
อืม
gen ภาพได้สวยขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น
อือฮึ
อ่า นี่ก็จะเป็นอัปเดตหลักๆของเขาเลยสองอย่าง
ฟีเจอร์เด่นๆที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ Sketch to Video นั่นเอง โดยรูปแบบการใช้งานวันนี้เราก็จะมาลอง test กันง่ายๆนะครับ จากการที่เราเนี่ยวาดรูปลงไปเลย
อืม
ขาวดำเนาะธรรมดาเลย เป็นโครงร่างแบบลายเส้นหวัดๆเลยก็ได้
ครับ
นะครับไม่ต้องสวยมาก แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือผมอยากลอง test การใช้งานแบบ composition มันว่าแบบเขาโครงรูปทรงในวิดีโอเนี่ยมาตรงกับรูปภาพที่เราวาดมาไหม
อืม
นะครับ อ่า แล้วก็จะลองใช้เป็นภาพแบบเวกเตอร์ด้วย
ใช่
นะครับ เป็นเวกเตอร์เป็นลายเส้นนั่นแหละ มันก็เหมือนภาพสเก็ตนั่นแหละ
ใช่แต่ว่ามันจะสเก็ตออกมาได้สวยมากขึ้น
นะครับ อืม
เราก็เลยอยากรู้ว่าภาพที่มันสวยอยู่แล้วเนี่ย พอมันกลายเป็นวิดีโอแล้วมันจะเป็นไงบ้าง
อืม ใช่แล้วครับผม
นะครับ
ซึ่งทาง Morph Studio เนี่ยเขาก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่เป็นรูปภาพแบบเรือใบสเก็ตธรรมดาเลยนะ
อ่า
เอาจริงผมก็วาดตามได้
ใช่
อ่ะเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
เนาะ
โอ้ยนี่สวยนะ
ไม่แย่นะผมว่าโอเคนะ
อืมโอเคเลยละ อ่า ยิ่ง <laughs> detail เยอะก็ยิ่งสวยขึ้น อืม
อ่ะโอเค ให้เรามาที่ Morph Studio เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตรง trade เนี้ยให้เราเลือกบอทตัวไหนก็ได้เนาะ หนึ่งถึงสิบ อ่ะผมเลือกบอทตัวที่เจ็ดแล้วกัน
ครับผม
จากนั้นให้กดเครื่องหมายบวกตรงช่องแชทนะครับ ฟึบ แล้วกด use app ตรงนี้ก็จะมีโหมด Sketch to Anime นะครับผม อ่าซึ่งแน่นอนว่ามันก็คือโหมด Sketch to Video นั่นเอง
ครับผม
นะครับ อ่าเขาบอกไว้ว่า Sketch Image to Video Bot โอเคครับ ก็คือเราจะใส่รูปภาพที่เป็น reference ลงไป
อืม
แล้วเราก็จะเพิ่มเติมด้วยการใส่ prompt นั่นเองนะครับอ่า
ครับผม พวก background ต่างๆเนาะว่าอยากให้เป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้
ตรงนี้ อืม เนี่ย พอเรากดมาปั๊บ เขาจะให้อัปโหลดรูปภาพแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองวาดภาพขึ้นมานะครับ
ครับ อือฮึ
ภาพหนึ่งเนาะ
โอเค รูปแรกเราจะมาวาดภาพอะไรกันดี
จะวาดเป็นภาพ อ่า น้องหมาแล้วกัน ปึ๊บ
อ่า
อ่า ดูขอดูแบบนิดนึงนะครับ พอดีก็วาดไม่ได้เก่ง <laughs> เดี๋ยวเราคางบวมแล้ว
<laughs> เป็นหน้ามันบวมเลยนะ
นะครับ <laughs> มันดูแปลกๆนะครับ
<laughs> หางหางด้วยหาง
โอเค โอเคมัน
อย่าลืมหาง
ลืมหางนะครับ
เดี๋ยวกุด
โอเค เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
นะ แล้วก็เซฟ
ซึ่งจริงๆ พวกโปรแกรมสเก็ตพวกนี้ก็จริงๆใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีได้เลยนะครับ
ครับ โอเค เราได้รูปกันมาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย แน่นอนว่าเรากดอัปโหลดเลยนะครับ
อ่า
ปึ๊บ นี่ตรงนี้เราใส่ prompt ว่าอะไรดีครับพี่เต้
Samoyed dog sitting in the garden เราลอง prompt ง่ายๆดู
กด enter ได้เลยนะครับ
ฮะ ทีนี้ก็รอก่อนสักครู่นะครับผม ซึ่งในระหว่างรอเราก็สามารถไป gen เพิ่มได้เลย
ภาพสเก็ตต่อไปของเราเนี่ยก็จะเป็นภาพถ้วยกาแฟที่อยู่ริมหน้าต่างง่ายๆเนาะประมาณนี้
โอเคครับ
อันนี้แล้วกัน
อืม
อ่ะ ก็ลองดูออกมาเป็นไงเนาะ ก็จะเป็น coffee
A cup of coffee แล้วกัน A cup of coffee on the table
ประมาณนี้เนาะ
อืมประมาณนี้
ครับ of coffee on the table near the window นะครับปึ๊บภาพต่อมานะครับ เราก็จะใช้เป็นรูปแมวแล้วกันเนาะอ่าซึ่งรูปนี้ก็พี่หยาก็วาดมาให้นะครับ
ครับผม ครับ
ก็เป็นแมวแบบวาดเดียวผม
อ่า น่ารักเชียว
<laughs> โอเค โอเค เป็น orange cat sitting on the beach แล้วก็เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ
ครับผม
แล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็ space bar แล้วก็ sunset เนาะ
อืม
กดเลยปึ๊บ
ซึ่งเขาก็จะใช้เวลาในการ generate ประมาณ สามถึงห้า นาทีเนาะ ขึ้นอยู่กับจำนวน user ผู้ใช้งานด้วยนะครับ
โอเค ระหว่างที่รอก็เราจะไป generate ต่อเลยนะครับ อ่ะ ผมลองใช้ที่ channel สี่ ดูบ้างนะครับ
อือฮึ
use app เหมือนเดิมเลยครับ อัปโหลด แต่รอบนี้ผมจะลองอัปโหลดรูปภาพที่เป็น sketch ที่เป็นเวกเตอร์เนาะ
ครับผม
อ๋อ ก็เป็นรูปประมาณนี้เลย นี่
ครับผม ซึ่งภาพพวกนี้เราก็ได้มาจากเว็บ Freepik
อ่า นี่ก็จะเป็น woman เนาะ
โอเคครับ งั้นเราจะ prompt ให้เขาเป็น woman side shot แล้วกัน อ่า เป็นผู้หญิงยืนหันข้างนะครับ
โอเค นะครับ
อ่า woman side shot with flower แล้วกัน ให้มันมีดอกไม้อยู่รอบๆตัวเขาอะไรประมาณนี้นะครับ
นะครับผม
อ่า ประมาณนี้แล้วกัน
อืมโอเคมาที่ภาพต่อมาครับเป็นไดโนเสาร์
เราจะลองแบบว่าไม่ prompt เกี่ยวกับตัวละครเขาบ้างไหม แต่เอาแค่แบบสไตล์เลย สมมุติว่าเราอยากได้อนิเมะสไตล์
อืม
แล้วก็เขียนแค่นั้นเลย แล้วเราอยากรู้ว่าแบบผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง
อนิเมะสไตล์
อืม
รูปต่อมานะครับก็เป็นรูปแพะที่ยืนอยู่แบบท่ามกลางภูเขาเนาะ
ครับผม ก็เป็นแพะอยู่ในภูเขาก็ Goat in the Valley แล้วกัน ง่ายๆนะครับ
อ่ะ
ครับผมประมาณนี้
มาที่ภาพสุดท้ายนะครับก็อันนี้จะเป็นภาพที่สวยกว่าภาพอื่นๆ
อืม
นะครับก็จะเป็นแนวแบบภาพสเก็ตเหมือนเดิม
prompt ของเราเนี่ยก็จะบรรยายตามภาพเลยก็คือเป็นบ้านที่อยู่มี background พื้นหลังเนี่ยเป็นภูเขาเนาะแล้วก็อยู่ในฤดูหนาวมีหิมะ
ก่อนที่จะไปรับชมผลลัพธ์นะครับก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ
โอเคมากันที่ภาพแรกนะครับเป็นภาพน้องหมาซามอย
อืม ครับผม
นะครับโอ้โหอันนี้คือออกมาดูดีกว่าที่ผมวาดเยอะ
<laughs>
นะครับ <laughs> เนี่ยจริงๆคือหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่คือมันเป็นซามอยจริงๆหมายถึงว่าผลลัพธ์อ่ะแล้วก็
มี before after ให้ดูไหมครับ ใช่
composition เนี่ยถือว่าโอเคนะ
อ่า ค่อนข้างเป๊ะ
โอเคสำหรับคุณภาพของวิดีโอเนี่ยอาจจะยังไม่สูงมากเพราะว่าเป็นเอ
ครับ
ไอ สร้างวิดีโอน้องใหม่ด้วย
อืม
นะครับผมอ่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องอัปเดตพัฒนาไปเรื่อยๆนะเพราะนี้เป็นเบต้านั่นเองมาที่ภาพน้องแมวนะครับผมอ่าเป็น
ครับผม
Orange Cat นะครับซึ่ง Orange ของจริงเลย <laughs> ครับเป็นมีส้มติดมาด้วย
<laughs> ใช่ ภาพนี้บอกตรงว่าดีทุกอย่างยกเว้นรูปส้มนี่แหละ
โอเคคือผมอาจจะพิมพ์ผิดซึ่งแมวส้มอาจจะเรียกว่า Ginger Cat
อ่า หรืออะไรต้องอาจจะแบบต้องเฉพาะชื่อมันให้ถูกอะไรอย่างนี้
หรือว่า นะครับ อ่าแต่ว่าถ้านับในเรื่องของ compose เนี่ยโอเค
ใช่ สวยมากนะ
นะครับโอเคสำหรับคุณภาพวิดีโอเราก็พูดกันไปแล้วเนาะก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม ส่วนระยะความยาวของวิดีโอที่เจนได้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ สาม วินาทีนะครับ
ครับผมอ่ามากันที่ภาพต่อไปนะครับเป็น Woman Side Shot ประมาณนี้เลยผลลัพธ์
อืม
โอเคนะ
ซึ่งถือว่าตรงกับสิ่งที่ผมคิดไว้นะว่าแบบหันข้างแล้วมีดอกไม้ประปรายอยู่
อืม
รอบๆเฟรม
ต่อมาเป็นรูปไดโนเสาร์อนิเมะสไตล์นะครับก็พิมพ์แค่อนิเมะสไตล์ก็ไม่รอดนะครับ
ใช่ อันนี้พอเราอยากลองว่าถ้าไม่พิมพ์ชื่อได้ไหมแล้วพิมพ์แค่สไตล์เนี่ย สไตล์ตรงแต่ว่ารูปภาพไม่ตรงเลยนะครับ
ใช่ครับผมอ่าก็ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขาจะรองรับประมาณว่าต้องพิมพ์
อ่า
prompt ให้เข้ากับรูปภาพ
ใช่ คืออยากได้อะไรพิมพ์ไป
อืม
object เป็นอะไรพิมพ์ไปให้หมด
โอเคมาที่รูปแพะในภูเขานะครับ cinematic ซึ่งมันก็มีความ
อือฮึ
cinematic นะก็สมจริง
ใช่ ติดที่ว่า compose ไม่ตรง
ใช่ compose ไม่ตรงนะครับ
ครับผม
อ่าแต่ว่าเราก็ไปแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกที
เดี๋ยวดู สำหรับภาพต่อไปก็เป็นภาพบ้านที่อยู่ริมภูเขานะครับในช่วงหน้าหนาวหิมะตก
อืม ครับผม
นะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยโอเคนะผมว่าบ้านอ่ะ ใกล้เคียงเลยแต่ว่าขาด snowman
<chuckles>
อ่าแต่จริงๆผมอะเพิ่ม snowman ให้ไปแล้วนะครับผมแต่รอดูกันนะครับผลลัพธ์มีภาพต่อมาก็เป็นภาพที่ผมสเก็ตเป็นกาแฟริมหน้าต่างนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคก็จริงๆมัน compose อะไรเนี่ยออกมาตรงนั้นที่ผมอยากได้นะถึงผมจะวาดแบบเบี้ยวๆก็
อืม ใช่
<laughs> แต่ว่ามันเออโอเคอะแบบเนี่ยกาแฟริมหน้าต่างนะครับถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าจะมีเรื่องของคุณภาพวิดีโออาจจะมีแบบผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ
อือฮึ
มากันที่ภาพไดโนเสาร์หรือว่าไดโนเสาร์ที่เราแก้ไขกันมาแล้วนะครับอ่าทีนี้เราพิมพ์ตรงตัวเลยเป็น
ใช่
a dinosaur volcano mountain นะครับ in background
อา
อ่าออกมาเป๊ะเลย
เป๊ะ ใช่ แล้วสวยมากนะ
อ่าแบบเงาแสงโอเค
อืม
ใช้ได้เลยนะครับต่อมาก็เป็นภาพบ้านที่ผมอัปเดตแก้ไขมาแล้ว
ครับผม
นะครับคือเพียงง่ายๆเลยเพียงแค่เติมคำว่า snowman เข้ามา
<chuckles>
นะครับคือพร้อมเดิมเป๊ะเลย
ใช่
รูปเนี่ยก็เหมือนเดิมด้วยนะเห็นไหม
อืม
มี snowman ออกมาแล้วอาจจะเบี้ยวๆนิดๆนะ
ครับผม แต่ก็ถือว่า เอ ไอ เขาฉลาดนะแค่เติมมาปุ๊บก็เรียบร้อยเลย
ใช้ได้ โอเคครับ อ่าต่อมาก็เป็นภาพแพะที่เราซ่อมมาแล้วนี่โอเคเป๊ะเลย
ใช่
ครับผมสำหรับผลลัพธ์ของ Morph Studio เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะซึ่งทำให้เราเนี่ยได้ลองฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะต่อยอดไปเป็นการสร้างวิดีโอจาก
ครับ
เอ ไอ ในอนาคต
อืม
ให้ง่ายมากกว่าเดิมนะครับ
ครับผม
อ่าเพราะว่าตอนนี้คุณภาพวิดีโออาจจะยังไม่สูงมาก
ใช่
นะครับอ่าเรื่องการจัด compose อาจจะมีงงมากนิดนึงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ตรงตามที่เราลงมา
อืม ใช่ ในส่วนของ potential ของไอ้ความเป็น Sketch to Video เนี่ย คิดว่ามันแบบต่อยอดไปได้ไกลเนาะ
ใช่นะครับอ่าซึ่งหลักการเนี่ยอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดก็คือหลักการคือเขาอ่ะก็เอาภาพสเก็ตของเราเนี่ย
ในอนาคตนะครับ อืม ครับ
ไปแปลงให้เป็นรูปภาพ
อืม
หลักก่อนอะไรประมาณนั้น
ใช่
ตาม prompt ของเราแล้วเขาก็จะเอาภาพเนี่ยไปขยับเป็น image to video อีกทีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการที่ถ้าวันหนึ่ง
อา
เอ ไอ มันเก่งขึ้นมามากๆแล้วเนี่ย
อืม
คือเราจะวาดอะไรไม่ต้องสวยมากอะ
ใช่
compose ก็ถูก
ใช่
อันนี้ก็มีให้เห็นแล้วนะครับใน text to image ทั่วไปนะครับที่เราวาด compose ต่างๆออกมาไม่ได้สวยอะไรมากเลยแต่ว่าภาพออกมาสวยมาก
อืม ครับผม
นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ เอ ไอ นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ prompt เราแต่อย่างใดนะครับ
ใช่
อันนี้ก็ต้องรอพัฒนากันต่อไปนะครับผม
อืม
อ่าสำหรับ Morph Studio ในวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม ครับผม
ก็ถือว่าใช้ได้นะผมว่า
โอเคนะ
โอเคก็ดูเป็นแนวคิดที่ทำให้เราออกแบบวิดีโอได้ง่ายขึ้นเข้าไป่อีกนะครับผมมากกว่าการที่เรานั่งพิมพ์
ใช
prompt ทั้งหมด
ใช่
ว่าระบุตำแหน่งตรงนี้อย่างเงี้ยมันคือมันยากจริงๆนะครับ ที่ที่จะระบุทุกอย่างให้แบบตรงตามที่เราคิดออกมาแล้วให้มาเป็นข้อความเนี่ย
ใช่ ครับผม
นะครับผม
คืออย่างล็อตแรกมันก็จะมีความไม่ตรงบ้างนะ แต่พอเราไปซ่อมมา
อืม
คือเราซ่อมแค่ทีเดียวนะ แล้วก็แบบคือเติมแค่สิ่งที่มันขาดหายไป
อืม
แล้วมันก็ gen ออกมาได้ค่อนข้างตรงกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ตรงกับภาพเบื้องต้นที่
ใช่
original ที่เราใส่เข้าไปด้วย
นะครับอ่าก็หวังว่า
อือฮึ
Text to Video หรือว่า เอ ไอ สร้างวิดีโอต่างๆเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาพัฒนามาให้เราได้ลองใช้กันนะครับโอเคครับสุดท้ายท่านเพื่อนชอบเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ การสร้างวิดีโอการทำคอนเทนต์นะครับผมก็ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ